คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมและทำตาม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม เพนด้าสล็อต นะครับ วันนี้จะพามาปั่นเกม Fortune Tiger นะฮะ เกมฮิตของปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เป็นเกมสล็อตเกมใหม่นะฮะ จากค่าย พี จี นะครับ เรามาเริ่มกันนะครับ วันนี้ผมพกทุนมาที่ หกพัน บาทนะฮะ จะ bet ห้าร้อย ไปให้เพื่อนๆดูไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ขอ bet หนักหน่อยนะฮะ มาแล้วครับ ช็อตแรกได้มา แปดร้อย นะฮะ มาครับ อีก สามร้อย นะครับ ความพิเศษของเกมนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์พยัคฆ์โชคลาภนะครับ ก็เมื่อเข้าฟีเจอร์นะครับ ตัวรางวัลก็จะสุ่มหมุนเข้าไปในสัญลักษณ์นะครับ ถ้าได้สัญลักษณ์เดียวกันครบทุกช่องนะฮะ จะสามารถคูณเงินรางวัลไปถึงคูณสิบ อ้าว ช็อตนี้มา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะฮะ ก็ฟีเจอร์จะไม่รู้เลยนะครับว่ามันจะเข้าเมื่อไหร่นะฮะ ก็มันก็จะเป็นการสุ่มเข้านะครับ ถ้าเหมือนกับว่าเข้าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะฮะ ก็ยังไม่มีตัวกำหนดเกณฑ์นะครับ จะเป็นเกิดจากการสุ่มนะครับ เพื่อนๆก็มาดูกันนะครับ จะเข้าดีหรือเปล่า โยนอั่งเปาเมื่อไหร่แล้วได้เรื่องนะครับ พี่เสือนะฮะ Fortune Tiger นะครับ ก็ประวัติของเกมนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ จักรพรรดิองค์หนึ่งนะครับ ในในประเทศจีนนะฮะ ก็ซึ่งมีจักรพรรดิองค์นี้มีความเป็นอมตะได้จากเสือทอเสือโคร่งสีทองตัวนี้นะฮะ ที่เป็นเหมือนกับว่าเป็นสัตว์เลี้ยงประจำกายนะครับ แล้วช่วยมอบความอมตะให้กับจักรพรรดิองค์นี้นะฮะ แล้วก็ความยิ่งใหญ่ในการปกครองเมืองอะไรประมาณนี้ครับ เรื่องราวของเขานะครับ ก็แล้วอยู่มาวันหนึ่งนะฮะ เสือตัวนี้ก็ได้คลอดลูกนะฮะ ก็ในระหว่างคลอดลูกนั้นก็จะมีฝนสีทองตกลงมาจากท้องฟ้านะฮะ จักรพรรดิก็ได้เชิญคนมาร่วมแสดงความยินดีนะฮะ ที่เสือเขาได้ออกลูก โอ้ ช็อตนี้เป็นเท่าไหร่นะฮะ มาดูกันนะฮะ ช็อตนี้ได้เท่าไหร่ได้มาอีกหมื่นนึงนะครับ ถอนไหมถอนไหมถอนไหม เอ้ย ถอนหรือเปล่าครับ จะถอนหรือเปล่า ก็ยังอยู่ที่หมื่นเก้านะครับ เดี๋ยวขอจะขอปั่นต่ออีกนิดนึงนะฮะเพื่อน
Nice.
ได้เราต้องรีบถอยนะครับ
Yeah.
ก็เช่นเคยนะฮะ เนี่ยลายเพย์ก็ไม่ยากนะครับ ก็จะเป็นสล็อตสามเรียวสามแถวนะฮะ ก็เล่นง่ายครับ จำง่าย อู้ช็อตนี้ครับ ทองคำสัญลักษณ์จ่ายสูงสุดนะฮะของเกมนะครับ คูณ Y เข้าไปนะฮะ หนึ่งหมื่นบาทครับ มาฮะ คงต้องถอนแล้วล่ะครับ เช่นเคยนะครับ ใครถูกใจคลิปนะฮะ <coughs> ผมฝากถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพด้วย ตัวผมเองก็เริ่มไอแล้วนะฮะ แต่ไม่ใช่ไอโควิดนะฮะ I love you โอ้โห มุกแก่มากนะฮะ ก็มาวันนี้ก็ขอพอก่อนเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ก็จากทุน หกพัน นะครับ ก็บวกมา สองหมื่น แล้วนะครับ ก็โอ้โห ก็ ก็พอสมควรนะฮะ วันนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ ก็รอถอนเงินไปหาเปย์สาวอย่างเดียวเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ก็ สำหรับใครนะฮะที่สนใจอยากจะเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ผมมีกลุ่ม ไลน์ Panda Slot นะฮะ Panda พารวยนะครับ ก็เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะฮะ แชร์เทคนิค วิธีการเล่นกดตรงไหน กดข้างล่าง กดข้างบนนะกดซ้าย กดขวานะฮะ กดยังไงให้มันปังให้มันได้เงินนะ ก็มาแชร์กันนะครับ ส่วนเกมไหนแตก เกมไหนดี เกมไหนไม่ดีนะฮะ เข้ามาแชร์กันนะครับ ก็มาบอกช่วงเวลาแตกกันนะฮะ ก็ส่วน ใครที่อยากจะรู้นะฮะว่าผมเล่นที่ไหนก็มีลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ ก็ให้เข้าไปกดดูกันได้เลยนะครับ ก็รับรองว่าถูกใจเพื่อนๆแน่นอนนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับมาเข้ากลุ่มไลน์กันนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวไปถอนเงินก่อนนะครับ ถอนกันให้ดูจะๆไปเลยครับเพื่อนๆ เรียบร้อยนะฮะ เมก้าเกมเพย์ ดอท เน็ต นะครับ ฝากง่ายถอนสะดวกครับ แตกง่ายต่างหาก สวัสดีครับ